Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเชื่อมเหล็กบางๆนะครับ แล้วก็มาให้ดูวิธีการเทคนิคนะครับ การเชื่อมเหล็กบางๆนะครับ จะเชื่อมยังไงไม่ให้มันทะลุนะครับ ก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับ จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ขอย้ำไว้ก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้เป็นช่างสำหรับการเชื่อมโดยตรงนะครับ แต่ว่าอาศัยวิธีการทำงานนะครับ ทำงานเกี่ยวกับเชื่อมนะครับ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาฝากกันนะครับ แล้วก็การเชื่อมของผมเนี่ยก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เชื่อมอยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคกันนะครับ ก่อนจะไปดูวิธีการเชื่อมเนี่ย ผมก็จะพามาดูเคล็ดลับนะครับ การเชื่อมนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติอันนี้ลวดเชื่อมนะครับ เสร็จเสร็จแล้วนะครับ ผมเคยดูเนี่ย ช่างมือใหม่นะครับ เขาจะจี้แบบนี้เลยนะครับ จี้แบบให้ติดตัวแบบนี้เนี่ย ถ้าเหล็กบางๆเนี่ยมันจะมีโอกาสทะลุได้ง่ายนะครับ การเชื่อมที่ถูกวิธีเนี่ย เราก็จะทิ้งระยะห่างสักหนึ่งมิลนะครับ นี่นะประมาณนี้นะ ทิ้งสักหนึ่งมิลนะครับ อ่า ถ้าเราติดติดกับเหล็กแบบนี้เนี่ย โอกาสที่มันทะลุง่ายนะครับ อ่า ถ้าเหล็กบางๆนะครับนี่นะ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ อันนี้นะ เราก็จะทิ้งระยะสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเชื่อมของเราเนี่ย เราก็จะปรับค่าให้สมดุลนะครับ ให้เหมาะกับมือเราที่สุดนะครับ อ่า ก็ทีนี้ก็จะพามาดูการเชื่อมเลยนะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมต่อตรงแบบนี้ก่อนนะครับ เชื่อมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นช่างเชื่อมแบบ ช่างเชื่อมโดยปกตินะครับ แต่ว่าอาศัยวิธีการทำงานนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเชื่อมให้เพื่อนๆได้ดูแบบหลายรูปแบบนะครับ การที่ว่าเชื่อมแบบมันติดกันแบบนี้นะครับ หรือว่ามีระยะห่างนะครับ ว่าต้องเราต้องทำยังไงถ้ามีระยะห่างแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับก่อนจะเชื่อมเราก็ต้องมีแว่นตาอะไรอุปกรณ์ป้องกันตาเราให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ ผมจะเชื่อมแบบของง่ายๆก่อนนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่สายกราวผมไม่ค่อยดีนะครับนี่นะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ เราจะเชื่อมติดหัวหัวท้ายให้มันติดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาไล่เชื่อมเอานะครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้รอยเชื่อมรอยแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ จะลองเคาะให้เพื่อนได้ดูการเชื่อมนะครับ อ่ะนี่นะครับ การเชื่อมก็เต็มนะเต็มนะครับอ่า นี่แหละที่ว่าผมบอกว่าต้องให้ทิ้งระยะสักหน่อยนะครับถ้าเราจี้ชิดเกินเนี่ย มันก็จะทำให้ทะลุได้นะครับอ่า อ่าอันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะเชื่อมฝั่งที่ว่าเหล็กฝั่งมีพื้นที่หนานะครับอันนี้มันจะ มีพื้นที่บางเราเอาจากฝั่งนี้ลากฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูอีกฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอจัด มุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับ จะได้เห็นแบบชัดๆนะครับ อ่ะ อันนี้ถ้าสมมุติว่ามันห่างนะครับเราก็ค่อยๆจี้เอานะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะ อ่ะนี่นะ อันนี้เราเชื่อมรอบหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เต็มเลยนะครับ เพราะมันมีระยะห่างกันมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็น รูแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เราก็ แต้มอีกรอบนึงก็ หายแน่นอนเลยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเคาะขี้ออกมาให้หมดก่อนนะ อ่าสังเกตพอเวลาผมเชื่อมผมจะเชื่อมฝั่งนี้แล้วก็ลากไปฝั่งนู้นนะครับอ่ะ มาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ รอบนี้ก็จะเต็มนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาดูรอยเชื่อมนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่านี่นะครับ ก็ เต็มนะครับจากรูที่ว่ามันห่างนะครับเมื่อกี้นะครับที่ว่าเชื่อมยากๆนะครับก็ เราก็เชื่อมสักสองรอบนะครับมันก็จะหายเลยนะครับไอตัวช่องรูที่ว่ามันห่างๆนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็สามารถปรับใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ คนที่ว่าเชื่อมซื้อเครื่องเชื่อม มาใหม่นะครับหรือว่ามือใหม่นะครับก็สามารถ ดูจากคลิปผมเนี่ยแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับเน้นนะครับ การเชื่อมเนี่ยเราต้องทิ้งระยะห่างลวดให้มันห่างกับชิ้นงานสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ตอนเวลาเราเชื่อมเนี่ยไอตัวลวดที่ว่ามันละลายจะไปตกตรงที่เหล็กพอดีนะครับแต่ถ้าเราจี้ตรงเหล็กเนี่ย พอเวลามันอาร์คเนี่ยมันก็จะ แหวกไอตัวเหล็กนี้ทะลุนะครับอ่า ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่ว่ามือใหม่หัดเชื่อมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ